อีกหนึ่งมหามิตรในการขับเคลื่อนอารยสถาปัตย์ที่ได้เข้าร่วมออกบูธในงาน Thailand Friendly Design Expo มาอย่างต่อเนื่องทุกปี นั่นก็คือบริษัท NR Autoseats จำกัด ผู้ผลิตและติดตั้งอุปกรณ์อำนวยความสะดวกในรถยนต์ เพื่อช่วยในการเดินทางสำหรับผู้สูงอายุให้ได้รับความสะดวกสบายและปลอดภัย ช่วยเติมเต็มความสุขให้กับทุกครอบครัว ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตและการเดินทางเพื่อคนทั้งมวลครับ
สำหรับบูธของเรานะครับก็คือของบริษัท NR Autoseats จำกัดนะฮะเป็นบริษัทที่ผลิตเบาะวีลแชร์ผู้สูงอายุที่ใช้ขึ้นลงรถยนต์นะฮะเป็นระบบอัตโนมัติ ซึ่งเป็นบริษัทของคนไทย แล้วก็ใช้ช่างไทยในการผลิตครับทุกขั้นตอนครับผมตัวเบาะเนี่ยจะเหมือนเบาะ VIP เลยนะฮะก็คือมีปรับดันน่องไฟฟ้าขึ้นลงได้ แล้วก็มีเอนหลัง กดปุ่ม up ค้างไว้นะฮะเขาก็จะยกขึ้นไปเลยเห็นไหมฮะ ง่ายดายครับตัวนี้
แอบเห็นนะคะว่าเบาะนี่คือหนังแท้ด้วยใช่ไหมคะ
เบาะเป็นหนังแท้ครับผม เป็นหนังแท้เกรดพรีเมียมเลยฮะตัวนี้ใช่ครับ
อ๋อเป็นหนังแท้ โอ้โฮ
ก็คือสั่งฟอกมาแบบพิเศษเฉพาะโรงงานเราเท่านั้น
อืม ค่ะ
ครับ
แล้วจะบอกว่ามีการนวดด้วยนะคะเบาะนี้นะคะสามารถกดแล้วก็นวดสบายใจนะคะนั่งรถไปนะคะแล้วก็ได้ผ่อนคลายไปในตัวด้วยเนาะ
โอเคอันนี้คือขึ้นเรียบร้อยแล้ว
เนี่ยค่ะสะดวกสบายมากๆเลยและอีกอย่างหนึ่งคือเป็นผลงานของคนไทยนะคะ
Thailand Friendly Design Expo ทั้งหญิงและชาย
บริษัท NR Autoseats ของเราก็ได้นำนวัตกรรมใหม่ๆนะครับมานำเสนอซึ่งก็จะเป็นวีลแชร์นะครับสำหรับขึ้นลงในรถยนต์นะครับสามารถที่ยกลงมานะครับสามารถเข็นออกไปได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรถที่เป็นประตูสไลด์ขนาดเล็ก หรือว่าเป็นรถที่มีขนาดใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นขนาดไหนเราก็จะสามารถที่จะติดตั้งเข้าไปได้ทุกรุ่นนะครับและวันนี้นะครับเราก็ยังมีนวัตกรรมใหม่นำเข้าจากต่างประเทศนะครับซึ่งอาจจะเป็นลิฟต์ยกขึ้นด้านหลังนะครับซึ่งตัวนี้ก็ถือว่าเป็นสินค้าตัวใหม่นะครับที่ NR Autoseats ของเราได้นำมาจัดแสดงในวันนี้นะครับ
วีลแชร์ขึ้นลงรถยนต์โดยระบบอัตโนมัติโดยบริษัท NR Autoseats จำกัดครบจบในที่เดียวครับ